มาดูต่อเลยนะคะสำหรับ โจทย์นะคะ เรื่องสมบัติการแทรกสอดของคลื่นกลนะคะ ในคลิปวิดีโอแรกจะเป็นตัวของทฤษฎีนะคะ ทีนี้เรามาดู โจทย์ของสมบัติการแทรกสอดกันบ้างนะคะ ก็จะมี 4 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราดูไปทีละข้อนะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ จากรูปนะคะเขาก็จะให้การแทรกสอดมานะคะ ทีนี้บางข้อนะคะ อาจจะวาดรูปมาให้เราเลยก็ได้ หรือว่าบางข้อ เราอาจจะรู้ค่าจากในโจทย์เลยนะคะ ข้อนี้ค่ะ จากรูปการแทรกสอดเขาจะถามด้วยการสองคำถามนะคะคำถามแรกค่ะ เขาถามว่าคลื่นชนิดนี้ค่ะ จะมีความยาวคลื่น เท่ากับเท่าไหร่นะคะคำถามที่ 2 ค่ะ ถ้ากำหนดให้คลื่นมีความถี่ 150 เฮิรตซ์จะมีความเร็วเท่าใดนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์กันมาดูนิดนึงค่ะ จากรูปดังกล่าวตัวนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องรู้คือ อันดับแรกก่อนต้องรู้ก่อนว่า มันจะเป็นแนวการแทรกสอดในแนวบับหรือปฏิบับก่อน เหมือนที่ครูบอกว่าเราจะทราบได้ให้เราไปดูที่จุด P ตัวนี้นะคะ ว่ามันอยู่บนแนวบับหรือปฏิบับนะคะที่เราดูพร้อมกันค่ะ เขากำหนดแนวกลาง A0 มาให้เราใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะตำแหน่งถัดไปที่เราทราบเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวของ A1 ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นแนวของ A2 บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เขียนแนวลำดับบับหรือปฏิบับมาให้เราก็ได้นะคะ ดังนั้นพอน้องทราบปุ๊บ จุด P ของเราตรงนี้ค่ะ มันจะอยู่บนแนวปฏิบับ A2 นะคะ ดังนั้นค่าที่เราจะทราบตามมาแน่นอนก็คือค่าของลำดับปฏิบับ n จะเท่ากับ 2 ด้วยนะคะ ครูบอกให้ดูตัวห้อยตัวนี้ ตัวห้อยเท่าไหร่ n ก็จะเท่ากับเท่านั้นทันที พอเราทราบว่ามันอยู่บนแนวปฏิบัติแล้วเราก็ไปดูในโจทย์ต่อค่ะ จากรูปเราก็จะทราบระยะจากแหล่งกำเนิด S1P นะคะ เท่ากับ 15 เซนติเมตร และระยะจาก S2P เท่ากับ 6 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นค่ะในกอไก่ เขาต้องการถามหาความยาวคลื่น ความยาวคลื่นก็จะเป็นตัวของแลมดานะคะ ดังนั้นค่ะ ค่าลำดับ n รู้แล้ว บอก S1P กับ S2P มา ดังนั้นในการหาความยาวคลื่นนะคะ เราก็จะสามารถหาได้จาก สมการไหนนะคะ ค่าสัมบูรณ์ S1P ลบกับ S2P นะคะ เท่ากับ n คูณแลมดา เนื่องจากว่า P ของเราอยู่บนแนวปฏิบัตินะคะ ดังนั้นน้องก็ไปแทนค่าเลยค่ะ S1P ของเราตัวนี้ก็คือ 15 เซนติเมตรนะคะ ก็แทนไป ลบกับ S2P ตรงนี้ก็คือจะเป็น 6 เซนติเมตรนะคะ เท่ากับ n ของเราจะเป็น 2 คูณแลมดานะคะ ทีนี้น้องลองคิดเลขตามเลยค่ะ ถอดค่าสมบูรณ์ออกมาค่าที่เราได้ก็จะมีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ลองคิดดูก่อนนะคะ 15 ลบ 6 ก็จะเหลือเท่ากับ 9 ถูกไหมคะ ถอดค่าสมบูรณ์ออกมา เราจะได้ 9 เท่ากับ 2 คูณแลมดา ดังนั้นโจทย์ต้องการแค่แลมดาเดียวนะคะ เราก็ย้าย 2 ไปหารกับ 9 นะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 9 หาร 2 ก็จะเหลือเป็น 4.5 นะคะ ดังนั้นค่ะ แลมดาที่เราได้จะเท่ากับ 4.5 ทีนี้ไปดูหน่วยนิดนึงนะคะ หน่วยของเราข้อนี้แลมดาของเราไม่ได้เป็นเมตรนะคะ เนื่องจากว่าระยะ S1P กับ S2P ตัวนี้ค่ะ หน่วยเป็นเซนติเมตร ดังนั้นความยาวคลื่นของเราจะเท่ากับ 4.5 เซนติเมตรนะคะ นี่คือสำหรับข้อกอไก่นะคะ ลองคิดดูเนาะว่าทำไมถึง n เป็น 2 ทำไมถึงมาใช้ค่าสมบูรณ์ S1P ลบ S2P เท่ากับ n คูณแลมดานะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะ ที่ขอไข่บ้างนะคะ ขอไข่เขาบอกว่าถ้ามีความถี่ 150 เฮิรตซ์ ความถี่คือตัว f ถูกไหมคะ จะมีความเร็วเท่าใด ความเร็วก็จะเป็นตัว v นะคะ สมการนี้คุ้นเคยมากเลย รู้ f แล้ว คำนวณแลมดามาเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ถามหา v นะคะ ดังนั้นค่ะ ในการหา v ง่ายมาก ก็จะใช้สมการ v เท่ากับ f คูณแลมดานะคะ f ความถี่เขากำหนดมาให้เราคือ 150 เฮิรตซ์ คูณกับแลมดาที่เราคำนวณมาข้อกอไก่ก็คือ 4.5 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราลองคำนวณหาค่าของความเร็วคลื่นเลยค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ 150 คูณ 4.5 จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 675 นะคะ ส่วนหน่วยของความเร็วค่ะ ปกติความเร็วเราจะใช้เป็นหน่วยฐานคือเมตรต่อวินาทีนะคะ แต่สำหรับข้อนี้ค่ะ เราไม่ได้เปลี่ยนหน่วยมาตั้งแต่แรกนะคะ ดังนั้นความเร็วของเราจะเท่ากับ 175 เซนติเมตรต่อวินาทีนะคะ นี่คือสำหรับข้อที่ 1 ค่ะ ลองทำความเข้าใจดูนะคะ ครูไปต่อเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันนะคะ กลับย้อนไปดูใหม่ได้นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ลองอ่านโจทย์ดูนะคะ ก่อนทำ ความจริงก่อนทำน้องอาจจะ stop วิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยกลับมาดูตอนเฉลยก็ได้ค่ะ ลองฝึกทำดูนะคะ เขาบอกว่าจากรูปนะคะ แสดงการแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำนะคะ ที่เกิดจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์ S1 นะคะ และ X2 และมี P เป็นจุดบนเส้นบับนะคะ โอ้ ข้อนี้เขาบอกชัดเจนมากเลยค่ะว่า ตำแหน่ง P ของเราจะอยู่บนเส้นบับ แต่เส้นบับที่เท่าไหร่เราไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่เขาวาดรูปให้เรานะคะ เราก็จะสามารถรู้ลำดับบับได้นะคะ จากนั้นเขากำหนดว่า S1P ของเราเท่ากับ 20 เซนติเมตรนะคะ แสดงตรงนี้ค่ะ S1P เท่ากับ 20 เซนติเมตร และ S2P เท่ากับ 17 เซนติเมตร คือตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าให้คลื่นมีความเร็ว 100 เซนติเมตรต่อวินาทีนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ หมดเลย แหล่งกำเนิดคลื่นจะมีความถี่เท่าใดนะคะ ความถี่ก็คือตัว F นั่นเอง สุดท้ายเราต้องการ F นะคะ ทีนี้ก่อนจะได้ F ต้องไปทำอย่างไรก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องย้อนกลับไปดูลำดับ เขาบอกว่า P เป็นจุดบนเส้นบับ ถูกไหมคะ ตรงนี้ค่ะ แต่ทีนี้เส้นบับที่เท่าไหร่ให้เราไปดูในรูปนะคะ ถ้าเราสังเกตจากรูปปุ๊บนะคะ เราก็จะเห็นว่าแนวตรงกลางตัวนี้ค่ะ คือแนวของ A0 ถูกไหมคะ ถัดไปก็จะเป็นแนวของ A1 ถัดไปอีกจะเป็นแนวของ A2 นะคะ ดังนั้นค่ะ เขาบอกว่า P เป็นจุดบนเส้นบับ แสดงว่าคือตำแหน่งตัวนี้เลยที่ P อยู่ แล้วดังนั้น P ของเราอะค่ะ อยู่บนเส้นบับที่เท่าไหร่คะ ลองดูเลย บับที่ 1 ตรงไหนเอ่ย บับที่ 1 จะอยู่ระหว่าง A0 กับ A1 ตรงเนี้ย คือบับที่ 1 แสดงว่าจุด P ของเราอยู่ระหว่าง A1 กับ A2 ก็ตรงนี้จะเป็นบับที่ 2 ทันนะคะ ถ้าตรงนี้ P ของเราเป็นบับที่ 2 ดังนั้น n เล็กลำดับบับของเราก็จะเท่ากับ 2 ด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเลยค่ะ จากนั้นเขาบอกค่าอะไรมาให้เราบ้างนะคะ S1P ตัวนี้ถูกไหมคะ S1P ตัวนี้คือ 20 เซนติเมตร S2P ตัวนี้คือ 17 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เขาต้องการหาความถี่ เราก็ต้องไปดูนิดนึงก่อน หาความถี่ F มีอะไรที่เชื่อมโยงในเรื่องของความถี่บ้างคะ ก็คือความเร็ว ก็คือตัว V มี F นะคะ ขาดตัวแปรอะไรนะลูก ขาดตัวแปรของ แลมดา ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะหาค่าของความถี่ F เราต้องไปคำนวณหาอะไรมาก่อนอันดับแรกเลย หาความยาวคลื่นใช่ไหมคะ ก็คือตัวของ แลมดา หาจากไหนลูก V เท่ากับ F คูณ แลมดา ใช่ไหมคะ V เป็นเท่าไหร่เอ่ย 100 เซนติเมตรนะคะ ความถี่ก็จะเป็นเท่าไหร่ไม่ทราบใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้แลมดาเราไม่รู้ถูกต้องไหมคะลูก เนี่ยเหมือนที่ครูบอกว่าเราต้องไปหาค่าของแลมดามาก่อน เพื่อจะมาเติมในการหาความถี่ ดังนั้นค่ะ ในการหาความยาวคลื่นนะคะ แสดงว่าอันดับแรกเราต้องใช้สมการเรื่องของการแทรกสอดใช่ไหมคะ ในเมื่อจุด P เป็นจุดวงบับ บอก S1P กับ S2P มา ดังนั้นนะคะ เราสามารถหาแลมดาได้จากอะไรเอ่ยนะ ค่าสมบูรณ์ S1P ลบ S2P เท่ากับ n ลบ1ส่วน2คูณกับแลมดา ถูกไหมคะ S1P โจทย์บอกมาเท่าไหร่คะ ตรงนี้ S1P ตามโจทย์เลยนะคะ 20 เซนติเมตร ถูกไหมคะ ส่วน S2P ก็คือเป็น 17 เซนติเมตรนะคะ หนูก็เอา 20 ลบ 17 เท่ากับ n ของเราคือเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ 2 ลบ1ส่วน2 แล้วก็คูณกับแลมดาค่ะ 20 ลบ 17 ถอด square root ออกมาก็จะเหลือเป็น 3 ถูกไหม เท่ากับตัวนี้ 2 ลบ1ส่วน2 เหลือเท่าไหร่คะ ลองคิดดูเลยค่ะ ทำส่วนให้เท่ากันคูณเลยนะ คูณ 2 แสดงว่าได้ 4 ลบ 1 จะเป็นส่วน 3 จะเหลือเป็นเท่าไหร่นะ 3 ส่วน 2 นะคะ ตัวนี้ค่ะ คูณแลมดานะคะ ขอโทษทีค่ะ ตรงนี้จะเป็น ฝั่งนี้เป็น 3 ถูกไหมคะ ฝั่งนี้ 2 ลบ1ส่วน2จะเป็น 3 ส่วน 2 คูณกับแลมดา ถูกไหมคะ ดังนั้นเราต้องการแค่ค่าของแลมดาทำไมคะตรงนี้ 2 หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณแล้วนำ3ลงมาหารนะคะ ลองดูค่ะ 3 คูณ 2 ได้เป็น 6 ถูกไหมคะตอนนี้ 6 หารกับ 3 ก็จะเหลือเป็น 2 นะคะ ได้ยังคะ แก้สมการหาตัวของแลมดาเลยค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าใครได้คำตอบแล้วน้องจะได้แลมดามาเท่ากับเท่าไหร่นะคะ 2 เซนติเมตรนะคะ ทำไมคะ 2 หารอยู่น้องย้ายไปคูณ แล้วก็เอา 3 ลงมาหารนะคะ หรือตรงนี้ค่ะ 3 ส่วน 2 ไม่ชอบ จะได้เป็น 1.5 ก็ได้นะคะ นะคะ ดังนั้นสุดท้ายแล้วแลมดาจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับ 2 เซนติเมตรนะคะ พอน้องได้ค่าแลมดาปุ๊บ น้องก็นำไปแทนในสมการนี้ได้เลยนะคะ ดังนั้นจะได้ว่า 100 เท่ากับ F คูณแลมดา2นะคะ ครูต้องการแค่ค่า F น้องก็นำ2ไปหารกับ 100 นะคะ ดังนั้นค่ะ คำตอบข้อนี้ความถี่จึงจะเท่ากับ 50 เฮิรตซ์นะคะ